ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้สิมาตำแจ่วแมงดาพี่น้อง นี่ แมงดาหอมๆ ครับผม จี่เรียบร้อย ใส่กระดาษฟอยล์ มะเขือเทศครับผม ทางนี้ก็เป็นพริก พริกเขียว กระเทียม หัวหอมครับผม ให้หอมๆ เดี๋ยวสิมาตำเลยครับ ทางนี้ก็นึ่งข้าวหวดที่สี่ครับผม สามหวดนั่น สองหวดเฮ็ดสาโทครับ นี่หวดสาม อยู่หวดสี่นั่นไว้กินครับ นึ่งผักแล้วก็ท้องแซลมอนครับผม อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวมาตำแจ่วเลยพี่น้อง นี่ครับผม นึ่งข้าวมาเรียบร้อย เฮ็ดให้น้ำแห้งครับผม นี่ครับ ถ้วยน้ำแห้งเรามาใส่ถังครับผม รอผสมแป้ง รอโทครับ นะครับ คือเก่าครับผม ตำแมงดาก่อนพี่น้อง ดู หลังเลิกงานครับผม ล้างตู้ปลาเสร็จแล้วครับ บ่ได้หมักปลาให้พี่น้องเบิ่ง หมักก็คือเก่าแหละครับ ใส่เกลือ รสดี พริกไทย ใส่ซอสครับผม จักหน่อย บ่ให้ปลาเฮามันคาวครับ เดี๋ยวสิมาโขลกเลยพี่น้อง โขลกแมงดาก่อนครับ หลังจากเฮาโขลกแมงดาแล้ว เฮาก็ตามด้วยพริก ที่ว่าเฮาคั่วไว้ครับผม พริก กระเทียม หัวหอมครับ ใส่น้ำหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องในหม้อ แล้วก็น้ำแห้ง แล้วก็ให้มันพริกมันไหม้จักหน่อยครับผม เพิ่มให้มันหอมนะ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาโขลกเลยครับ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ใส่ผงนัวครับผม ใส่หลายแซ่บหลายครับว่า ผงนัว เดี๋ยวตามด้วยสีสันครับผม พริกบดครับ เพิ่มความเผ็ดจ้าจานครับไปอีกเนาะ แต่ว่าพริกสดเฮาก็เผ็ดอยู่ นี่ครับ สิมาโขลกแล้วค่อยมาใส่น้ำปลา เรียบร้อยครับผม น้ำปลาใส่เลย นี่ แจ่วแมงดาเฮาก็เรียบร้อยครับ แต่บ่นัวใส่ผงนัวอีก แต่ว่าก็พอดีแล้วพี่น้อง คิดว่าความหอมเรียบร้อย มาตักพร้อมเสิร์ฟเลยครับ ก็สิประมาณนี้ครับ แจ่วแมงดาเฮา ตุ้ยข้าวเหนียวฮ้อนๆ กับท้องแซลมอนเนาะ นึ่งแซลมอนครับ นี่ครับ ลืมพี่น้อง ลืมเขือเทศครับผม เติมความนัวเนาะ นี่ มาโยงหันขาดหยังขาดหยังวะ นี่ที่ขาดเขือเทศ นี่ครับ ถ้าตัวบ่พี่น้อง นี่ครับ หน้าตาแจ่วแมงดาเฮา ข้าวเหนียวตุยครับผม ครับ เอาเป็นว่าเรียบร้อยครับผม สาโท แป้งข้าวหน้าหมาก 2 ก้อนครับ แล้วก็แป้งเหล้าโท 6 ก้อน นี่ครับ ชุดใหญ่เลย ชุดหนึ่งมันเฮ็ดได้ 5 โลครับ ข้าว แป้งข้าวหน้าหมากมี 3 เอ้ย แป้งเหล้าโทมี 3 แป้งข้าวหน้าหมากก้อนหนึ่งครับ ในชุดหนึ่ง แต่ตุ้ยเฮ็ดแบบสองชุดเลย นี่ครับ เดี๋ยวอีก 7 มื้อ 8 มื้อ เฮาค่อยมาผ่าน้ำ ผ่าน้ำแล้วต่ออีกอาทิตย์หนึ่ง หรือ 3 มื้อก็กินได้ คันมักแฮงก็ต่ออาทิตย์หนึ่งครับผม เป็น 2 อาทิตย์พอดี
นี่หนาเหี่ยว
17 เอ้ย 7 7 14 ครับผม 14 มื้อ หลังจากผ่าน้ำกินได้เลย นี่ครับ กดให้มันลงไปแน่นๆ จักหน่อยครับผม เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งครับผม นี่ครับ เรียบร้อยครับผม ห่อถุงดังย่างเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปเข้าห้องร้อนเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ ด้วยกันครับผม แจ่วแมงดาครับ ผัดหมูใส่กะหล่ำครับผม ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บๆ ด้วยกันครับ นะครับผม แซ่บๆ ด้วยกันพี่น้อง ข้าวเหนียวหมูอะ
แข็งจังเลยอะ
แม่ก็พอแล้วกับแป๊บทุเรียนนี่พี่น้อง
จำก็ปลาแดกตาย
เรียน ลงมาเนี่ย โอ้ย กินเบียร์เอิ่มเลยบาง มาครับ แจ่วแมงดาหอม
ๆ บอกคนรอทุเรียน
รสชาติจัดๆ จักเลย
หมูมาเลยอะ จับก็ได้ เดี๋ยว
ลองแซลมอนครับผม หมักดีๆ บางเทื่อมันเยอะๆ อยู่ โอ้ย <laughs> หมักได้พอดีพี่น้อง
บ่จืดก็ขึ้นหมด
บ่จืด บ่เค็ม
เชื่อ
นัวพอดีครับ หอมๆ หน้าผักชีนำ นะครับ
เอาเหรอ นี่ปลากับขึ้นผัก
มีหน้าเพิ่นเอาของลงทั้งทุเรียนทั้งลำไยทั้งสารพัดผัก
สาม
ลงร้านเพิ่นครับ
ไปสั่งทุเรียนอยู่บ่
เพิ่นจะว่าสั่งล่ะ ออเดอร์มันหมดสิได้บ่
สั่งกล่องเดียว
สั่งสองกล่องก็คือยังว่าสั่งแล้ว
หาเขาสั่งกล่องเดียว
จักแล้ว เรียกว่าสั่งแล้วสั่งไปสองกล่องแล้วว่าสั่งแล้ว หมดแล้วแล้วว่า
สั่งทั้งเบิดสี่กล่อง
โอ้โหเดี๋ยวว่าสั่งกล่องเดียว
คนละกล่อง บอกว่ากินเท่าไหร่
สั่งหมากหยังหมากกะทาดำหยังเขาเอิ้น หมากกะพาดำอินทผลัม
กินผาดำ
สั่งโลหนึ่ง มันแซ่บดีเนาะ
ก็บ่ฮ้อน ได้บ่
กรอบดีอินทผลัม กรอบหวาน
บ่คู่กันดอกทุเรียน ว่ามันเกือบ200กล่องเห็นบ่
พูดอย่างไรไม่ได้ออเดอร์เขาเอา
ก็เหลือออเดอร์อยู่กล่องสองกล่อง
ได้อันบ่ได้ ก็เสียสองกล่อง
บ่
แล้วว่าสั่งเดี๋ยวบ่ฮู้ว่าสั่งจักกล่อง ว่ามันหมดแล้วเนาะ พวกบ่ได้กินสูตรบางหา
แบบนี้มันพอซื้อเป็นกล่องสักหน่วยอยู่ แบบไงมันต้องมาหลุนเนาะ
แจ่วหอมอีหลีเนาะ
เอาผักให้เขาเลยนะ
วงใส่แต่ ผงนัวกับน้ำปลาคือ
เดี๋ยวผักให้หน่อย กินเบิดอีหลีเนาะ ฮะ
อ๋อขาไปเสียงใส่เบียบัน
อืม ต้องแลนไปกว่าจะแลนมา ว่าไง นั่งลงก่อน นั่ง อืม
พอแล้วพอแล้ว
เรื่องผักเป็นหยัง
กินได้ไดพุ่นขาไปเสียงอยู่พุ่น
เออ นั่ง
วางให้มาไปเกือบมา ข้าวเหนียวฮ้อนๆนึ่งปลา มันก็น้ำลูกแล้วพี่น้อง ท้องพวกนี้เฮ็ดปลาส้มก็แซ่บส้มปลา ท้องแซลมอนเฮ็ดส้มปลา
หืม ขออะไร
รสชาติแจ่วจ๋าจานครับ แล้วเป็นบวบ เผ็ดดีครับออกหัวเลยแจ่ว หืม มือใหม่เด้อสิมาอ่อมปลาไหลครับ ใบอันนี้กำลังงาม ผักอีเลิศ
สดจับ อืม ทำไมยังไม่ได้ก่อนกินก่อนเพื่อนแล้ว คืออย่างไร เข้ม
เอาปลาแห้งปลาเค็มเนาะ กินหวานกินน้ำตาล เค็มปลาก็ยังได้ขาย แล้ว KFC มาเนี่ยจักหน่อย KFC มีแล้วพี่น้อง <coughs> ไปให้จีโน่ ไปเล่นอันนี้อยู่ท่านมาอยู่
เออ มันจะอิ่มเลยเดี๋ยว แล้วมันขึ้นที่เราคอของตื่นแบบมันที่หรอก
ข้าวหอมใช่เหรอ
ช่วงมันเข้ามาเขาเฮือนแบบคอหน้าต่างเอิ้นหน้าต่าง คนนอนแล้ว
บ่ปิดดอกจกหลาย เนื้อปลาข้าวเหนียวแจ่วแมงดาก็คักเนาะ รสชาติจัดจ้านฮะ ใส่พริกผงลงไปนำ อีกประมาณเดือนหน้าเดือนเฮือเนี่ย บ่ทนกินปลาพี่น้อง ปลาสด บ่ทนก้อยทนกินนะบัด
อะไร
เดี๋ยวถึงหน้าล่าปลาครับ เดี๋ยวฟรีงานล่าปลาสัก 3 อาทิตย์ หาตอนหน่อยครับ ตบด้วย KFC จักตอนกัน
มันค่ะค่ำเลย
ครับพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ เอาพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ เนี่ยครับ พออยู่แล้วพี่น้อง นี่แจ่วแมงดาสุดยอดเลย ข้าวเหนียวฮ้อน ตำพริกหอมๆ ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สำหรับบ่าวโทก็เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันครับผม แซ่บๆ เหมือนกันสำหรับคลิปนี้ครับ